ตำรวจหนองปรือจับกุม3ชายไทยเดินเรี่ยไรพร้อมตราสัญลักษณ์กรมการปกครองวันนี้นะคะพันตำรวจโทณัฐกรจันลอดสารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจภูธรหนองปรือพร้อมด้วยร้อยตำรวจเอกสุรชัยช่วยคูณรองสารวัตรปราบปรามและเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจนะคะได้รับแจ้งจากชาวบ้านและผู้ประกอบการว่ามีกลุ่มบุคคลเดินเรี่ยรายอย่างผิดกฎหมายบริเวณซอยวัดบุญสัมพันธ์หรือว่าซอยเขาน้อยตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะเมื่อไปถึงที่เกิดเหตุนะคะพบชายฉกรรจ์3คนทราบชื่อภายหลังคือนายนครวุฒิชัยอายุ 46 ปีนายนิรุตวุฒิชัยอายุ 44 ปีและนายเฉลิมจิกะล่าอายุ 47 ปีโดยทั้ง3คนกำลังเดินเรี่ยไรตามร้านค้าในซอยวัดบุญสัมพันธ์ค่ะโดยใช้รถยนต์กระบะมาสด้าสีขาวหมายเลขทะเบียน1ทผู้เฒ่ากไก่6120 กรุงเทพมหานครโดยหนึ่งในนั้นสวมเสื้อคลุมติดตราเครื่องหมายกรมการปกครองที่อกด้านซ้ายด้วยค่ะจากการตรวจสอบก็พบหลักฐานเพิ่มเติมนะคะเช่นใบอนุญาตก่อตั้งสมาคมกู้ภัยสว่างพรพัฒนาการกุศล บัตรอนุโมทนาบุญและบัตรประจำตัวของกลุ่มผู้เดินเรี่ยไรค่ะอีกทั้งยังพบด้วยนะคะว่ากลุ่มดังกล่าวเคยลงบันทึกประจำวันไว้ในพื้นที่ต่างๆกว่า 10 แห่งด้วยตำรวจจึงได้คุมตัวทั้ง3มายังตู้พักสายตรวจหนองปรือเพื่อสอบสวนเพิ่มเติมนะคะก่อนส่งตัวไปยังพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรหนองปรือเพื่อดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันเดินเรี่ยไรโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะส่วนตัวนายนิรุตถูกตั้งข้อหาเพิ่มเติมในข้อหาใช้ตราสัญลักษณ์ทางราชการโดยไม่ได้รับอนุญาตนิราชทิพย์ศรีนันทพลทิพย์ศรีภาพข่าวสันหวันโกกะอินรายงาน